สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่หน้าร้าน ชอศรีนวลคาเฟ่นะครับอยู่อำเภอสันกำแพงครับทุกคน ทุกคนลองดูบรรยากาศนะครับข้างนอกนะครับ มันเป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับเป็นบ้านไม้นะครับ บ้านไม้นี้ก็ ดูจะอายุประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ปีก่อนนะครับคนเชียงใหม่ก็จะ ทำบ้านทรงประมาณนี้นะครับถ้ามีใครมีนะครับบ้านทรงประมาณนี้ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีฐานะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โซน สันกำแพงดอยสะเก็ด สันทรายแม่ริม หรือว่า สารภีนะครับถ้าใครแบบปลูกบ้านทรงแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ คนแบบมีฐานะนะครับ โดยที่นี่นะครับเขาก็จะทำคาเฟ่นะครับตรงใต้ถุนบ้านนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่มีพื้นที่ กว้างนะครับ แล้วก็ใต้ถุนก็จะดูกว้างเลยนะครับ ก็ ทำเป็นคาเฟ่แบบอีกสไตล์หนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างบนบ้านนะครับก็จะเป็นที่นั่ง อีกสไตล์หนึ่งนะครับเป็นสไตล์แบบห้องแบบบ้านไม้นะครับ นี่ผมก็เดินเข้ามาข้างในนะครับ ชอศรีนวลคาเฟ่นะครับ นี่ผมก็ดูนะครับว่ามีอะไร ที่พอจะให้ผมได้กินบ้างนะครับ นี่ก็เป็น ขนมนะครับ แล้วก็อาหารที่เป็น ข้าวนะครับก็มีนะครับ ก็ตามเมนูนะครับทุกคน ก็เครื่องดื่ม กาแฟโกโก้ชานะครับ นี่ผมชอบห้องนี้นะครับมัน มีความรู้สึกแตกต่างนะจากที่เราดู ยืนดูจากข้างนอกนะครับมองมาข้างในเหมือนเป็นบ้านธรรมดานะครับ แต่ข้างในนี่เขา ตกแต่งนะครับดูทันสมัยมากเลยนะทุกคน เหมือน ที่นั่งตามห้าง ทั่วไปนะครับ โต๊ะแล้วก็มุมนะดูสวยงามนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นที่นั่ง นี่ก็เป็นที่ที่ผมนั่งอยู่นะครับเดี๋ยว ผมก็จะพาทุกคนเดินเข้าไปนะครับ ข้างในนะครับทุกคน นี่ก็เป็นมุมที่เขานั่งกันนะครับ แล้ว เด็กๆนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ผมเห็นมีเด็กๆนะครับ จากโรงเรียน สันกำแพงหรือว่าโรงเรียนใกล้เคียงนะครับ มาอ่านหนังสือกันนะครับ ก็จะเป็นคาเฟ่ที่แบบ สงบไว้อ่านหนังสือนะครับ บางคนก็มานั่งทำงานนะครับ เค้กอะไรนี่ก็ ราคาถูกนะครับ ผมว่าทุกคน มัน ราคา สี่สิบห้า บาทเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าคาเฟ่นี้ส่วนมากราคาก็ยืนพื้นก็ชิ้นหนึ่งก็อยู่ประมาณ เก้าสิบบาทร้อยหนึ่งนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง แอ่วดี Channel กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับ เดินดูข้างบนบ้านนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ผมประมาณนะครับ ผมว่าไม่ต่ำกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะครับ นี่ก็เป็น โซนบรรยากาศข้างบนนะครับ เราไม่นั่งข้างล่างนะครับ เราแบบบางทีเรานั่งข้างล่างแล้วมันเย็นนะครับ เย็นมากเลยนะครับ ผมนั่งข้างล่างนะครับ เราก็เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งข้างบนนะครับ นี่ก็เย็นสบายเหมือนกันนะครับทุกคน เขาก็จะมี มุมต่างๆนะครับ เอาของเก่านะครับ ที่ใช้ย้อนไปประมาณสัก ปี สองพัน ห้าร้อย สิบ ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น ของใช้ของคนโบราณนะครับ อันนี้ก็เป็นหีบนะครับ หีบโบราณนะครับ ที่ไว้เก็บของสมบัติอะไรพวกนี้นะครับ เขาเก็บสะสมนะครับ ไว้ให้เราดูนะครับ ของใช้ในสมัยก่อนในแถวสันกำแพงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องนะครับ กล้องนี้ก็ มีหลายยุคนะครับ ตั้งแต่เป็นใช้ฟิล์มนะครับ จนมาถึงปัจจุบัน อันนี้ก็เป็นที่สูบยานะครับ ของคนสมัยก่อนนะครับ เขาก็จะมีการสะสมเหรียญนะครับ ไว้ให้ดูนะครับ นี่ของใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตารีดอะไรนะครับ พาน อะไรย้อนยุคใช้กันนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกหมวกนะฮะ หมวกโบราณนะครับ นี่มันมีหมวกหมวกหินนะครับ ไม่รู้ว่าเขาใช้จริงหรือเปล่านะครับ หรือว่ามันเป็นหมวกหินสำหรับคนสมัยก่อนที่เขา ออกรบหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่นั่งนะครับ เป็นห้องส่วนตัวเลยนะครับ ข้างบนนี่เพดานเป็นไม้นะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นห้องโล่งๆเลยนะครับ ก็มีติดรูปนะครับ ติดรูปต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูห้องนี้นะครับ มันเหมือนห้องนอนนะครับ อันนี้ก็เป็นที่นั่งนะครับ นั่ง ถ่ายรูป เหมือนเราอยู่ห้องรับแขก เล็กๆนะครับ มีทีวีนะครับ ทีวียุคนี้สามารถ ปิดนะครับ ปิด ปิดอะไรเขาเรียกว่าปิดประตูหรือเปล่า นะครับ นี่เป็นสตางค์รูนะครับ สตางค์แดงสมัยก่อนนะครับ หนึ่งสตางค์นะครับ สตางค์รู ก็ไล่มานะครับ มีเหรียญทุกเหรียญนะครับ ที่ ที่ เป็นเหรียญ บาท ห้าบาท สิบบาทนะครับ ไล่มาเป็น หลายพศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญตาคุดห้าบาทนะครับ เหรียญรูปหงส์นะครับ เหรียญบาท เมื่อก่อนนี่เหรียญบาทมันเป็นเหรียญบาทใหญ่นะครับทุกคน อันนี้แบงค์นะครับ แบงค์ร้อย แบงค์ห้าสิบนะครับ แบงค์ห้าบาทนะครับ แบงค์สิบนะครับ ห้องนี้ก็จะ เก็บของนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมนะครับ เวลาเราถ่ายรูปดูบรรยากาศเหมือนเราว่า เหมือนว่าเรามา เที่ยวบ้านคุณตาคุณยายนะครับ สมัยก่อนนะครับ แต่สมัยนี้ก็จะหายากนะครับ บ้านไม้นะครับ ก็ ถ้าคนแบบไม่ค่อยดูแลรักษานะครับ ปลวกมันก็จะขึ้นนะครับทุกคน ฮะ แต่ บ้านหลังนี้ก็ไม่ใช่เป็นบ้านที่เขามาอยู่อาศัยนะครับทุกคน เขาทำ เป็นคาเฟ่นะครับ ไว้ให้นั่งโซนข้างบนและข้างล่างนะครับ ใครชอบบรรยากาศแบบเย็นๆก็นั่งข้างล่างนะครับ ใครชอบแบบบรรยากาศแบบ สบายๆก็นั่งข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ